อ่าโอเค สวัสดีครับเพจ Mister Vray gadget And Review นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ช็อกโกแลตวิวนะ แล้วก็ผมเนี่ยมาเป็นวิทยากรรับเชิญครับ เกี่ยวกับการสอนถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือนะ เป็นกิจกรรมสำหรับท่านที่ซื้อมือถือ Xiaomi สิบสอง Series ไปนั่นเองนะครับ ใครซื้อไปแล้วก็ลงทะเบียนนะ จะได้เจอผมในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เทคนิคที่สอนกันในวันนี้นะบอกไว้เลยว่าเน้นๆแล้วก็แน่นๆเลยนะครับ เสร็จงานนี้ไปนะ ถ่ายรูปเก่งเลยทีเดียวฮ่า
Hey, let's turn the lights low. The city don't need to know. Come on, baby, grab your knee high.
มันซูมได้ไงบ้างลองย้อนกลับไปดู มองเห็นป้ายโฆษณาไหมฮะ เห็นอยู่เนาะคุณก๊อฟกิตติพงศ์นะ
เด้อโอเค สวัสดีครับ ชื่อพี่ก๊อฟกิติพงศ์นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นวิทยากรนะ ในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ไฮไลท์เด็ดคือการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ วันนี้จะสอนแบบหมดเปลือกเลย เทคนิคเทคนิคอะไรผมสอนแบบไม่ยั้งเลยนะครับ Tip and Trick นะ ในการที่จะถ่ายภาพให้คมชัดนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ ควรที่จะทำเป็นนิสัยเลย เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะบ่นว่า เอ๊ะทำไมกล้องคนนี้ถ่ายรูปชัดจัง กล้องฉันไม่ชัดเลย ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งสรุปกล้องไม่ได้เช็ดเลนส์เลย อันนี้ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ควักมือถือขึ้นมาจะถ่ายรูปเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมกดเช็ดเลนส์ทุกครั้งนะครับ อันนี้ถือเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยทำแบบว่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกล้องใหญ่กล้องเล็กเนี่ยต้องเช็ดเลนส์ก่อนถ่ายนะครับ บนมือถือผมแนะนำให้เปิดตารางครับ เราใช้เป็น guideline ในการถ่ายภาพได้นะครับ เนื่องจากว่าเราถ่าย landscape เนี่ยเราจะได้กะระยะได้ว่าเออมันตรงแล้วหรือยังประมาณนี้ฮะผมว่าเราไปลุยสถานที่นอกสถานที่กันดีกว่านะฮะ ตาวายยังไงให้มันมีเรื่องราว เทคนิคที่ผมใช้บ่อยเนี่ยเวลาผมไปไหนคนเดียวนะ ผมจะรอจังหวะให้มีคนเดินผ่าน อันนี้เอาไปลองใช้ได้นะ อย่างวันนี้มันอาจจะคนน้อยแต่ไม่เป็นไรอย่างเช่นเราจะถ่ายตึกเนี้ยถ่ายแค่ตึกเปล่าๆอ่ะมันดูน่าเบื่อ เรารอจังหวะให้คนเดินสักคนสองคนเนี้ยให้มันติดเข้ามาในเฟรมเนี่ยมันก็จะดูแบบมีเรื่องราวอะไรประมาณนี้ครับปกติเนี่ยเราอาจจะถ่ายแบบว่าตรงๆนี้ใช่ไหมเราเอียงกล้องเนี้ย เอียงกล้องครับเอียงกล้อง อ่าแบบยืนอย่างนี้นะอ่าโอเค เนี่ยฮะเอียงกล้องแล้วก็ย่อย่อตัวลงนิดนึงครับ
And me get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me? Skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd. You.
สูตรเลนส์วายมันอาจจะก้มเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า ความเป็นเลนส์วายอ่ะมันจะทำให้คนเด่นขึ้นอ่ะมันเราเราต้องมองมุมเสยไว้ก่อน อันนี้หลักๆสำคัญของการถ่ายเลนส์ ultra wide เลยครับ อ่าเพื่อความมันฮะแบบกระโดดทีนึง <laughs> อ่าโอเคครับหนึ่งสองสามตึ๊บ
Drive up the P C H, might start to catch some waves. It doesn't matter what.
ใช้เสาใช้อะไรก็ได้แบบเป็นมุมปาดเข้าไปฮะมันมันจะดูแบบเออแบบดูมีอะไรประมาณนี้ครับ
Being with you, you're my Malibu. How about you and me? Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me?
อ่าหมดภาพ บุคคลครับ
Skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd. You, you, you. You're my kind of crowd. You, you.
ใช่ครับ ไม่ต้องเห็นเขาเลยเอาแค่แบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
You're my kind of you and me. Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me? Skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd. How about you
แล้วก็ความแบบน่ารัก
and me?
แบบใกล้ๆอะไร
Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd.
ปกติการถ่ายวิดีโอเนี่ย แบบนี้ใช่ไหม เดินถ่ายตามคนตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ work ครับทำมือแบบนี้นะ แบบนี้ แบบนี้ครับอ่าศอกชิดลำตัวครับพี่ ขากางออกนิดนึงครับ เหมือนฝึกวัดเส้าหลินเลยตอนเนี้ย กางออกนิดนึงครับ
ศอกชิดเพื่อมันจะได้นิ่งครับ
ถ่ายแบบไหนนิดนึงครับตัวตัวย่อเข่าลงนิดนึง
ขากางย่อเข่าครับ ตรงตัวครับ
ครับทรงตัว
ครับ
แล้วก็วิธีการเดินเนี่ยค่อยๆเดินแบบนี้ครับ
เดินย่องครับเหมือนแอบเข้าหาน้องเมียครับ
เดินย่อง รับประกันนิ่ง ใช้ได้ทุกกล้องด้วยเอาไปใช้กับกล้องธรรมดากล้องอะไรได้หมดเลยถือแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับการการเดินก็จะอย่างเงี้ย นิ่งกริบ รับประกัน
สุดหล่ออย่างผมนะครับไอ้ตุ่มพิธีกรฝีปากกล้านะครับจะหาจากที่ไหนไม่ได้ต้องที่ช็อกโกแลตมือด้วย Xiaomi สิบสอง Series เท่านั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
And me skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me? Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me? Skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd.
You're my kind of crowd. You, you. You're my kind of crowd.